สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดารีจักรวรรณนะคะครูกศนตำบลโนนทันค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา ศึกษาแหล่งเรียนรู้ ที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งของตำบลโนนทันเรานะคะ ได้แก่ตลาดประชารัฐตำบลโนนทันค่ะ ค่ะ และนี่คือตลาดร้านค้าชุมชน บ้านห้วยเดื่อตำบลโนนทันอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างในกันเลยนะคะ ว่าจะมีอะไรขายบ้างนะคะ คือทางเข้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมข้างในกันค่ะ ว่าจะมี สินค้าชุมชน สินค้าป่า ผลผลิตในสวนเกษตรของชาวบ้านตำบลโนนทันเรานะคะ ช่วงนี้ก็จะมี อา อาหารป่านะคะ ให้มาเลือกซื้อเลือกหากันได้ค่ะ
เข้าออกตามจุดที่กำหนด ตรวจวัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ลงชื่อเข้าใช้หรือสแกน คิว อาร์ Code และสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่บริเวณตลาดประชารัฐ ลานค้าชุมชนห้วยเดื่อ ขอบคุณค่ะ
เราจะเข้าไปชมข้างในกันนะคะว่าในตลาดร้านค้าชุมชนเรามีอะไรบ้างนะคะ โดยเราจะมีแผง ของแม่ค้าในชุมชนนะคะว่า ไปด้านด้านซ้ายก่อนนะคะ
สี่สิบบาทจ้า ซื้อซอยเนี่ยสี่สิบบาทนะคะ ปูดองสิบบาทจ้า ซื้อซอยเนี่ยนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดที่อยู่บนภูแถบ เขตพื้นที่ตำบลเรานะคะ ก็จะมีเห็ดรวมแล้วก็เห็ดไทย ราคาไม่แพงนะคะ เลือกซื้อช็อปได้ที่ตลาด ประชารัฐบ้านโนนทันนะคะ ตลาดห้วยดูอันนี้ก็เป็นสินค้าชุมชนแล้วนะคะ จากสวนคุณแม่เองนะคะที่ นำผลิตภัณฑ์จากสวนมาขายในราคาที่ไม่แพงนะคะ หวานกรอบอร่อย เดี๋ยวเชิญชิมที่ตลาดร้านค้าชุมชนบ้านห้วยเดื่อเรานะคะ เอาค่ะ อันนี้ปูเลี้ยงเหรอคะ
ปูหน้า
อ่าตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่เป็นอ่าจุดขายสินค้า พื้นบ้านสินค้าชุมชนหัตถกรรมทอมือของชาวบ้านของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะอ่าให้พี่เขาแนะนำให้ว่าในร้านค้าชุมชนของเรามีอะไรบ้างนะคะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะช่วยแนะนำสินค้าให้หน่อยค่ะว่าในช็อปของเราเนี้ยมีสินค้ามาจากที่ไหนอะไรยังไงบ้างเป็นเอ่อความร่วมมือของชุมชนหมู่ไหนบ้างคะในชุมชนเรา
ค่ะ อันอันนี้เป็นผ้าทอมือของอำเภอเมืองที่อยู่กลุ่มโอท็อปนะคะนี่นี่ก็จะมีน้ำผึ้งมีชา มีกระชาชากระชาย มีมีเสื้อผ้าของทอมือแล้วก็เป็นผ้าฝ้ายค่ะ มาตัดเย็บออกแบบของร้านขันตาค่ะ ที่มาขายตรงนี้นะคะ ค่ะ มีทั้งเสื้อผู้หญิงผู้ชายแบบมัดหมี่ แบบว่าเป็นผ้ามัดหมี่ทอมือตรงนี้ตรงนี้เป็นผ้าฝ้ายแบบอันนี้อันนี้ทอเครื่องแต่อันนี้คือผ้าทอมือ ทอมือแล้วตัดเย็บแบบออกแบบให้ท่านผู้ชายค่ะเป็นเสื้อ แบบผู้ชายเสื้อแบบรูปของผู้หญิงก็เสื้อสำเร็จรูปแต่ว่าเป็นเป็นผ้าทอมือค่ะ มีน้ำผึ้งมีชา มี เกสรผึ้ง จ้ะ หลากหลายจากอำเภอแต่แต่ส่วนมากจะมาจากอำเภอเมือง อ๋อ ค่ะ ก็จะเป็นสินค้าส่วนใหญ่
ค่ะสำหรับแหล่งเรียนรู้กศนตำบลโนนทันนะคะ ร้านค้าชุมชนตลาดห้วยเดื่อตำบลโนนทันอำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู แล้วก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ เดือนหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ